แดนสุขาวดีหรือแดนสวรรค์นั้นก็เป็นชื่อเรียกของดินแดนทวยเทพตามความเชื่อ ที่ว่ากันว่าเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ปราศจากความทุกข์แต่ว่ายังไม่มีใครที่ได้ก้าวเข้าไปและกลับออกมาเล่าเรื่องราวของดินแดนแห่งนี้ได้เลย ถึงแม้ว่าออกมาได้ร่างกายก็จะเต็มไปด้วยดอกไม้ที่บานสะพรั่ง สวยงามจริงๆ เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงข้อมูลของเกาะหรือว่าดินแดนสุขาวดีเนี่ยว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง
なぜだ。なぜ死ねない。これまで散々人を殺してきたんだ。
คลิปนี้เนี่ยก็อาจจะมีเนื้อหาสปอยเล็กน้อยถึงปานกลางนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่พร้อมเนี่ยก็กดไลค์แล้วเก็บไว้ในใจก่อนละกัน ส่วนถ้าใครที่พร้อมแล้วหรือว่าอยากทบทวนไปด้วยกันเนี่ยก็ไปเลยกัน โดยที่เกาะแห่งนี้นั้นก็มีคำร่ำลือว่ามียาอมตะซ่อนอยู่ นั่นก็เลยทำให้รัฐบาลบาคุฟุของญี่ปุ่นนั้นส่งคนไปเพื่อค้นหายาอมตะ และก่อนหน้านี้นั้นเขาก็ได้ส่งคนไปเพื่อที่จะสำรวจเกาะ แต่ว่าก็ไม่มีใครได้กลับมาเลยแม้แต่คนเดียว และถึงต่อให้กลับมาได้นั้นร่างกายก็จะเต็มไปด้วยดอกไม้แถมยังเสียสติ แล้วก็ตายไปในที่สุด ซึ่งมันก็ทำให้รัฐบาลบาคุฟุของเราอีกแล้วเนี่ยเห็นว่ามันเปลืองคนเกินไป เลยสั่งให้รวบรวมเหล่านักโทษประหารจากทั้งประเทศเพื่อที่จะส่งไปยังเกาะ เพราะว่าคนเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะตายไปก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมาย โดยที่จะมีข้อแลกเปลี่ยนนั่นก็คือสำหรับใครที่นำยาอมตะมาได้นั้นก็จะเป็นอิสระ แต่ก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนั่นก็คือนักโทษแต่ละคนนั้นต้องมีผู้คุมตามไปด้วย และนักโทษนั้นก็ต้องรอดมาพร้อมกับผู้คุม ก็จะถือว่าภารกิจสำเร็จ แต่ถ้าสำหรับนักโทษประหารที่อยากจะคิดตุกติกขึ้นมา ผู้คุมนั้นก็จะมีสิทธิ์ประหารทันที และมันก็เป็นการบ่งบอกเลยว่าเหล่าผู้คุมเนี่ยก็ต้องไม่ธรรมดาเลย ต้องรับมือกับนักโทษให้ได้ และเราก็มาดูกันว่าเหล่านักโทษและผู้คุมที่ได้มาเยือนเกาะแห่งนี้นั้นมีใครกันบ้าง ซึ่งก็จะมีทั้งหมด สิบ คู่ คู่ที่หนึ่งนั่นก็คือนักโทษประหารโรคุโรตะกับยามาดะอาไซมอนเอเซนที่เป็นผู้ฝึกดาบสายอิโตริวลำดับที่หนึ่ง คู่ที่สองเนี่ยก็คือนักโทษประหารโฮรุโบกับยามาดะอาไซมอนจิกะที่เป็นผู้ฝึกดาบสายอิโตริวลำดับที่สาม คู่ที่สามนักโทษประหารอาคากินุกับยามาดะอาไซมอนชิออนที่เป็นผู้ฝึกดาบสายอิโตริวลำดับที่สี่ คู่ที่สี่นักโทษประหารยูซุริฮะกับยามาดะอาไซมอนเซนตะที่เป็นผู้ฝึกดาบสายอิโตริวลำดับที่ห้า คู่ที่ห้านักโทษประหารโมโรมาคิยะกับยามาดะอาไซมอนเกนจิผู้ฝึกดาบสายอิโตริวลำดับที่แปด คู่ที่หกนักโทษประหารทามิยะกันเทสึไซกับยามาดะอาไซมอนฟูจิที่เป็นผู้ฝึกดาบสายอิโตริวลำดับที่เก้า คู่ที่เจ็ดนักโทษประหารนุรุไกกับยามาดะอาไซมอนเทนสะที่เป็นผู้ฝึกดาบสายอิโตริวลำดับที่สิบ คู่ที่แปดนักโทษประหารเคอุนกับยามาดะอาไซมอนคิโชที่เป็นผู้ฝึกดาบสายอิโตริวลำดับที่สิบเอ็ด คู่ที่เก้าเนี่ยก็เป็นคู่ของตัวเอกของเรานั่นก็คือนักโทษประหารกาบิมารุกับยามาดะอาไซมอนซากิริและเธอคนนี้เนี่ยก็เป็นผู้ฝึกดาบสายอิโตริวลำดับที่สิบสองและคู่สุดท้ายคู่ที่สิบนั่นก็คือนักโทษประหารอาซาโจเบกับยามาดะอาไซมอนโทมะและพวกเขาเหล่านี้ก็เป็นผู้ที่ได้ก้าวเข้ามาสู่เกาะที่เรียกได้ว่าเป็นแดนสุขาวดี โดยที่เกาะแห่งนี้นั้นก็จะแบ่งอาณาเขตออกเป็น สาม ชั้น ที่ฝั่งทะเลและป่าเนี่ยก็จะเรียกว่าเอชู ส่วนในชั้นถัดมาเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านหรือที่เรียกว่าโฮโจ ส่วนชั้นในสุดที่คาดว่าจะเก็บยาอมตะเอาไว้เนี่ยก็จะเรียกว่าโฮไล ซึ่งไอชั้นแรกสุดหรือว่าเอชูเนี่ยก็เป็นชั้นที่สัตว์ประหลาดส่วนใหญ่นั้นมักจะป้วนเปี้ยนต้วมเตี้ยมอยู่นั่นเอง แถมสัตว์ประหลาดเหล่านี้ก็จะมีชนิดเป็นของตัวเองด้วยนะ ชนิดแรกนี่ก็คือโซชิน โดยจะมีรูปร่างหลากหลายเลยนะ แล้วก็จะเป็นพวกบกพร่องไร้สติปัญญา แต่พวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ชั้นโฮไรหรือว่าชั้นในสุดนั่นเอง ชนิดที่สองนั่นก็คือมงชิน ก็จะเป็นผู้เฝ้ายาม ที่พวกมงชินนั้นถึงแม้ว่าจะมีพลังที่แข็งแกร่ง แต่ก็ยังเป็นพวกชั้นต่ำอยู่ และก็จะมีพวกสัตว์ประหลาดที่จะเป็นชนิดของแมลง เช่น ผีเสื้อหน้าคนที่ละอองจากปีกของมันนั้นจะทำให้เกิดภาพหลอน ส่วนพิษจากเหล็กในก็จะทำให้ร่างกายนั้นมีดอกไม้งอกขึ้นมา แล้วก็จะมีพวกตะขาบ แต่ว่าพวกนี้นั้นก็จะกินแต่ซากศพนั่นเอง และในชั้นถัดมาที่เป็นหมู่บ้านหรือที่เรียกว่าโฮโจนั้น ก็จะเป็นชั้นที่พบสัตว์ประหลาดน้อยลงละ ส่วนชั้นในสุดหรือที่เรียกว่าโฮไลนอกจากจะเชื่อว่าเป็นชั้นที่มียาอมตะอยู่นั้น ก็ยังเป็นที่อยู่ของเหล่าเทนเซนหรือเซียนผู้คอยปกป้องยาอมตะ ที่พวกเขานั้นก็มีพลังในการฟื้นฟูและเปลี่ยนเพศได้ แถมพวกเขาเนี่ยก็ยังมีอยู่ถึง เจ็ด คนเลยทีเดียว นอกจากนี้เนี่ยเหล่าเทนเซนก็จะมีผู้ที่รับคำสั่งจากพวกเขาโดยตรงนะ นั่นก็คือเหล่านักบวชนั่นเอง โดยนักบวชพวกนี้ก็จะเป็นลูกศิษย์ของเหล่าเทนเซนโดยตรงเลย ที่รูปร่างหน้าตาถึงแม้ว่าจะคล้ายกับสัตว์ประหลาดอยู่ แต่ก็มีสติปัญญาเหมือนกับมนุษย์ แต่ถ้าจะให้ขึ้นรูปให้ดูเนี่ยว่าความผงาดของแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงก็อันดับตามนี้เลย เท่านั้นไม่พอหากคุณจะออกจากเกาะในทันทีเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้น เพราะในทะเลรอบๆเกาะก็จะมีเหล่าสัตว์ประหลาดที่จะคอยเจือนคุณอยู่ และข้อมูลคร่าวๆของเกาะหรือว่าดินแดนสุขาวดีเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลย ถ้าหากว่าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย ก็สำหรับใครที่อยากให้พวกเรานั้นทำเกี่ยวกับอนิเมะสุขาวดีอเวจีต่อเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลย